ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก หมุดที่ดินเขาใหญ่ยังไม่จบกรรมาธิการที่ดินความมั่นคงเผยนะครับสปก.โคราชรับขบวนการตรวจสอบสิทธิ์ผิดปกติก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเรื่องของหมุดนะครับที่ดินนะครับที่ของสปก.เนี่ยไปปักในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กึ่งเป็นประเด็นนะครับร้อนแรงขึ้นมาแล้วมีการตรวจสอบถึงเรื่องนี้และซึ่งแน่นอนครับว่าทนายอั๋นเองก็ไปยื่นเรื่องให้กรรมาธิการที่ดินเนี่ยทำการตรวจสอบสปก.ทั่วประเทศนะครับว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์ผิดปกติหรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนครับสปก.โคราชเนี่ยนะครับก็ยอมรับออกมาแล้วนะครับว่าขบวนการสอบเอกสารสิทธิ์เนี่ยมีความผิดปกติอยู่พอสมควรซึ่งแน่นอนครับว่าการออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยทำไมมันจะไม่ผิดครับในเมื่อคนในพื้นที่แทนที่จะได้สิทธิ์ในการ ที่ดินในพื้นที่นั้นเอาไว้ทำมาหากินเอาไว้ทำเกษตรกรทำเกษตรกรรมเป็นที่ปลูกบ้านที่อยู่อาศัยก็แล้วแต่กลับไม่ใช่คนพื้นที่กลับเป็นคนนอกพื้นที่ได้สิทธิ์นั้นแล้วแถมที่สำคัญนะครับคนคนเดียวได้สิทธิ์ถึง2ครั้ง2ครามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงได้เป็นแบบนั้นเป็นการออกนี่หรือเปล่าอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าสปก.เองนะครับเป็นทำอะไรที่ตรงไปตรงมาแล้วไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลภายนอกในการออกเอกสารสิทธิ์ก็ต้องไปดูว่าประชาชนมีการทำกินในพื้นที่แล้วก็ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็ออกให้ตามนั้นแต่วันนี้มันมีขบวนการมันมีความพยายามที่ทำให้บุคคลภายนอกไม่ว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลนายทุนนักการเมืองต่างๆเนี่ยเข้าไปครอบครองพื้นที่ นะครับตามป่าสงวนนะครับตามป่าต่างๆนะครับอุทยานแห่งชาติต่างๆหรือเปล่าและไปครอบครองพื้นที่ที่ประชาชนทำมาหากินหรือเปล่าและนะครับใช้นะครับประชาชนเนี่ยเป็นข้ออ้างในการเป็นนอมินีถือเอาไว้และในการออกเอกสารสิทธิ์สปก.หลังจากออกเอกสารสิทธิ์สปก.แล้วเนี่ยไปออกเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดได้เนี่ยเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนะครับพื้นที่เหล่านี้เป็นของนายทุนหรือเปล่าไปอยู่ในฟาร์มครอบครองของนายทุนหรือเปล่าตรงนี้ต้องทำการตรวจสอบแต่ที่แน่ๆเรื่องนี้นะครับประชาชนต้องช่วยกันติดตามเพราะอย่างที่บอกว่าขบวนการเหล่านี้ส่วนใหญ่จะทำเป็นขบวนการใหญ่และร่วมมือร่วมใจกันเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าประชาชนไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ติดตามไม่ทวงถามไม่วิเคราะห์อะไรสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องนี้อาจจะเงียบไปแล้วสุดท้ายพื้นที่เหล่านี้ก็เป็นของพวกเขาอยู่ดีเพราะพวกเขาไม่คิดจะเอาคนผิดมาลงโทษเพราะมันเป็นพวกเดียวกันประชาชนอย่างพวกเราต้องลุกขึ้นมาตั้งคำถามต้องลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์และก็ต้องติดตามเรื่องนี้ต่อไปอย่างที่บอกว่าวันนี้ ต่อไปต้องไปติดตามที่กรรมาธิการที่ดินว่ามีข้อมูลอะไรมาเรื่องไปถึงไหนแล้วยังไงแล้วนะครับทนายอั๋นก็ได้ไปยื่นเรื่องเรียบร้อยอะไรแล้วนะครับเป็นตั้งไว้ถ้าไม่มีอะไรเงียบก็คงจะต้องออกมาทวงถามก็ผมอยากจะเชิญชวนประชาชนทุกคนมาช่วยกันติดตามเรื่องนี้อย่าให้เรื่องนี้เงียบผมก็จะพยายามหาข้อมูลและมานำเสนออยู่อย่างต่อเนื่องเพราะมันเป็นสมบัติของชาติถ้าเราปล่อยไว้อีกหน่อยสมบัติของชาติก็จะหายไปอยู่กับนายทุนต่างๆนะครับหมุดที่ดินเขาใหญ่เนี่ยยังไม่จบกรรมาธิการที่ดินความมั่นคงเผยสปก.โคราชเนี่ยรับขบวนการนะครับสอบสิทธิผิดปกติ หมุดที่ดินเขาใหญ่ยังไม่จบกรรมาธิการที่ดินความมั่นคงเผยสปก.โคราชรับเองขบวนการสอบสิทธิ์นะครับผิดปกติถามมีเบื้องหลังหรือไม่เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่รัฐสภานายอภิชาติสิริสุนทรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลในฐานะประธานกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์หลังกรรมาธิการเชิญหน่วยงานเข้าชี้แจงปัญหาเขตที่ดินพื้นที่ปฏิรูปที่ดินทับซ้อนพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ว่าวันนี้ทั้งสองหน่วยงานยังโต้เถียงกันในเรื่องของแนวเขตซึ่งกรมอุทยานยังไม่ยอมรับแนวเขตตามกรมแผนที่ทหารที่ได้ส่งรายงานให้กับนายกรัฐมนตรีแต่ยืนยันที่จะยึดตามพระราชกฤษฎีกาพ.ศ. 2505 แต่ทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือสปก.ก็ยังยึดนะครับเขตแดนตามกรมแผนที่ทหารจึงมองว่าเรื่องนี้คงไม่จบอย่างที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวเอาไว้ นายอภิชาติกล่าวว่าสำหรับเรื่องขบวนการในการออกที่ดินสปก.ในพื้นที่ดังกล่าวทางหน่วยงานสปก.จังหวัดยอมรับเองว่าขบวนการในการตรวจสอบสิทธิ์เป็นไปโดยมิชอบและยังรายงานด้วยว่าขบวนการการตรวจสอบสิทธิ์เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีการท้วงติงจากหน่วยงานอื่นในการทำการรังวัดที่ดินซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและผู้ว่าผู้ใหญ่บ้าน ก็ไม่ทราบในเรื่องนี้จึงนำไปสู่คำถามว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการในพื้นที่กล้าทำขนาดนี้เชียวหรือมีขบวนการอะไรอยู่เบื้องหลังหรือไม่ซึ่งต้องสืบค้นนะครับเรื่องนี้ต่อไปนายอภิชาติกล่าวว่าสำหรับคุณสมบัติผู้ถือครองทั้ง5รายนะครับทางกรรมาธิการที่ดินก็ได้ข้อมูลแล้วได้ไต่สวนทั้งหมดมาแล้วแต่ทำไมถึงเป็นผู้มีคุณสมบัติรวมที่มีการ ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าผู้ที่ได้รับสิทธินั้นไม่ใช่เกษตรกรเท่าที่ทราบเป็นคนละพื้นที่กันต้องขอดูใบไต่สวนก่อนซึ่งทางสปก.นครราชสีมาจะส่งให้และในวันที่ 4 มีนาคมทางกรรมาธิการที่ดินจะลงพื้นที่เพื่อสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นายอภิชาติยังกล่าวต่อว่านะครับแนวเขตที่กรมแผนที่ทหารให้ความเห็นมายังไม่ได้รับรองตามกฎหมายจึงยังต้องยึดตามพระราชกฤษฎีกาของ2หน่วยงานถ้าให้เป็นที่สิ้นสุดจริงๆนะครับสกทช.จะต้องส่งให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.เนี่ยรับรองแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐหรือว่าวันแมทตามขบวนการที่ถูกต้องก็จะเป็นข้อสรุปที่ชี้ชัดว่าเขตอุทยานและสปก.เป็นที่เดียวกัน ด้านนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปนะครับประเทศกล่าวถึงเหตุผลในการเชิญคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.มาชี้แจงในกรณีดังกล่าวในครั้งถัดไปว่าเมื่อฟังเนื้อหานะครับทั้งหมดครับของสปก.ในพื้นที่ก็ยอมรับว่าการขีดแบ่งพื้นที่ผิดแต่อย่างไรก็ตามทางสปก.ส่วนกลางไม่ได้มาชี้แจงในวันนี้เราก็พยายามทำหน้าที่เป็นกลางฟังทุกฝ่ายแต่ก็ไม่อยากให้เสียเวลาหากข้อมูลต่างๆนะครับสามารถนำไปสู่ข้อยุติบางประการได้ก็จะไหลเข้าสู่ปปช.โดยตรงแต่ทั้งนี้เรื่องนี้คงเกี่ยวพันกับการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐและทราบมาว่าทางเจ้าหน้าที่อุทยานจะไปร้องดำเนินคดีกับทางปปช.ซึ่งข้อมูลส่วนนี้จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินคดีทั้งนี้ กรณีพิพาทเรื่องพื้นที่ทับซ้อนไม่ได้มีแต่แค่แปลงนี้แต่มีแปลงอื่นๆอีกจำนวนมากที่เกี่ยวข้องซึ่งหากพบก็ต้องมีการดำเนินการทางกรรมาธิการที่ดินและกรรมาธิการความมั่นคงพยายามร่วมมือกันให้เรื่องนี้ยุติเร็วที่สุดอะไรที่ผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายส่วนเรื่องข้อโต้แย้งในเรื่องของแนวเขตระหว่าง2หน่วยงานก็ควรว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย เมื่อถามว่าเรื่องนี้อาจต้องจบในระดับที่ใหญ่ฝ่าหน่วยงานสปก.นายรังสิมันต์กล่าวว่าเราก็ได้รับข้อมูลว่ามีการทำหนังสือเรื่องดังกล่าวไปถึงสปก.แต่หากไม่มีการดำเนินการอะไรก็จะยิ่งขยายผลว่าทำไมผู้ใหญ่ในองค์กรจึงปล่อยให้เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามเราไม่อยากชี้ว่าใครผิดหรือถูกแต่เมื่อสปก.ในพื้นที่ยอมรับก็ทำให้ข้อมูลค่อนข้างเอ็นเอียง ก็ทำให้ข้อมูลค่อนข้างเอ็นเอียงค่อนข้างเอ็นเอียง ในข้อเท็จจริงว่าสปก.เป็นฝ่ายผิดแต่ยืนยันว่าอยากฟังความเห็นของสปก.ส่วนกลางด้วยเพื่อทำให้ทุกอย่างยุติและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปส่วนจะขยายผลไปถึงใครนั้นก็ต้องให้ผู้มีอำนาจตามกฎหมายดำเนินการนายรังสิมันต์กล่าวว่าทางสปก.ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งในการเรียกชี้แจงครั้งหน้าก็จะต้องถามคณะกรรมการชุดดังกล่าวว่าผลสอบเป็นอย่างไรและคาดว่าผลสอบจะได้เร็วๆนี้เพราะเป็นเรื่องที่สังคมจับตาดูอยู่นะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ กรรมาธิการที่ดินและกรรมาธิการความมั่นคงต้องเข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้เพราะอย่างที่บอกว่าสปก.ตั้งสปก.ตรวจสอบกันเองเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วก็จะได้สปก.เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะหลายๆครั้งที่ผ่านมามีการทุจริตมีการออกมาแบบนี้แต่เวลาที่ตรวจสอบสุดท้ายไม่เจออะไรเลยนะครับถูกต้องเป็นไปตามขบวนการทุกอย่างมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นการช่วยเหลือกันหรือเปล่าวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าทนายอั๋นก็ได้ไปยื่นข้อมูลต่างๆซึ่งแน่นอนครับว่ากรรมาธิการที่ดินก็ต้องไม่ใช่ตรวจสอบแค่ตรงจุดนี้อย่างเดียวต้องใช้อำนาจของกรรมาธิการที่ดินตรวจสอบทั้งหมด นะตรวจสอบทั้งหมดทั่วประเทศว่าการออกสปก 4-01 ที่ออกเนี่ยให้กับนะครับชาวบ้านให้กับประชาชนให้กับคนพื้นที่ไปทำมาหากินนะครับหรือเปล่าหรือไปเป็นที่อยู่อาศัยของคนในพื้นที่หรือเปล่าหรือพยายามที่จะออกเอกสารสิทธิ์ให้คนนอกเข้าไปยึดครองพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นของชาวบ้านนะครับของป่าไม้หรือของอุทยานหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเปล่านะครับเพราะดูๆแล้วเหมือนกับว่าวันนี้ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าวันนี้นะครับจากดูเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ได้ครอบครองกลับไม่ได้เป็นชาวบ้านนะครับกลับเป็นคนนอกมากกว่าไม่ใช่เป็นคนในพื้นที่ที่ได้เอกสารสิทธิ์ตรงนี้มันเพราะอะไรจริงๆแล้วการออกสปกเนี่ยมันต้องไปดูว่าชาวบ้านเนี่ยเขาทำมาหากินอยู่แล้วเขาไม่มีเอกสารสิทธิ์แล้วสปกไปออกให้มันต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือเอาขบวนการการออกสปกเนี่ยเอื้อให้กับคนอื่นเข้าไปลุกพื้นที่หรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ